ลาคำแพงแดนอีสานร่วมเป็นทงภาคกลาง หรือสาวงามของเมืองใต้ ยอมรับตรงตรงว่าชอบเธอคนนี้ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพอดีวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ ผมจะมาแก้ปัญหานะครับกับ paddle เหยียบแป้นเหยียบนะครับแป้นเหยียบตัวนี้มัน รู้สึกว่ามันมีปัญหานะครับมันมีปัญหามานานแล้วเดี๋ยวปิดเพลงก่อน นะครับก็ก็ใครที่ใช้นานๆนะครับใช้ไปนานๆเนาะมันก็จะเอ่อยังไงล่ะ มันชอบค้างนะครับ วิธีการเช็คว่ามันค้างนะครับมันค้างไหมใช่ไหมนะครับ มันมันค้างนะครับก็เข้าไปโปรแกรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขออัดหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับวิธีเช็คนะครับว่ามันค้างหรือไม่นะครับก็เปิดนะครับโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับอ่า Logitech G Hub นะครับถ้าใครยังไม่มีก็ไปติดตั้งนะครับ ผมใช้โปรแกรมนี้นะครับ เปิดมันขึ้นมาครับผม โอเคแล้วคลิกเข้าไปครับผมทีนี้ไปตรงเอ่อเขาเรียกว่า pattern นะครับ pattern ตรงนี้นะครับ แล้วลอง เราลองอันนี้ดูครับ สมมุติว่าผมเหยียบมันนะ เวลาเราเหยียบมันจะขึ้นนะครับเบรกดูก็ได้นะครับ เนี่ยนี่ครับนี่คืออาการค้างนะครับ ผู้ชมครับนี่ มันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับถ้ามันค้างเนี่ยนะครับเนี่ย สังเกตนะครับตรงนี้ ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้เหยียบนะครับตอนนี้ไม่ได้เหยียบไม่ได้อะไรเลยนะครับมันค้างอย่างนี้เลยนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะนะครับผมจะทำการแกะนะครับ แล้วก็แก้นะครับไปแก้นะครับแต่วิธีแกะจะต้องแกะออกมาก่อนนะครับแกะออกมาเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ถอดถอดปลั๊กด้วยนะครับถอดปลั๊กถอด ยู เอส บี ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไฟดูดนะครับ โอเคเนาะก็บางครั้งเบรกก็ค้างด้วยครับก็เหมือนกันเลยครับผมวิธีแก้ก็เหมือนกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองเช็คดูก่อนว่ามัน เบรกมันค้างด้วยไหมเนี่ยเบรกบางทีก็ค้างนะครับ บางทีเบรกก็ค้างนะ เนี่ยเป็นบางครั้งเนี่ย นะครับลองกดกดดูนะครับผม แต่คันเร่งเนี่ยชอบค้างบ่อยนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวทำการแกะออกมาเลยนะครับแกะเลย อ่ะเอาล่ะคุณผู้ชมนะครับผมก็ได้เอาพวงมาลัยตัวนี้ถอดออกมานะครับแล้วก็ถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับปลดออกนะครับตรง paddle แป้นเหยียบตรงนี้นะครับไม่ไม่ต้องรื้อสายก็ได้ไม่ต้องรื้อเยอะก็ได้นะครับถ้ามีพื้นที่ว่างนะครับที่ว่างแบบนี้ให้แกะนะครับอ่ะ อุปกรณ์นะครับในการแกะก็นี่เลยนะครับ อันนี้นี่เป็นหกเหลี่ยมนะครับอันเล็กๆแล้วก็ไขควงแฉกนะครับประมาณนี้เลยนะครับสองอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ แกะตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปแกะด้านล่างนะครับโอเคเดี๋ยวผมเป็นถ่ายเป็น time lapse นะครับ time lapse ให้ดู <laughs> นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมขอแกะก่อนนะครับ แล้วก็เออน็อตข้างล่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวตรงไหนที่มันละเอียดเดี๋ยวผมจะอันนี้นะครับน็อตด้านล่างตรงนี้นะครับ แกะ แทบทั้งหมดนะครับ แต่ว่ายกเว้นนะครับ ยกเว้นที่มันเป็นอ่าเขาเรียกว่า เดี๋ยว นะครับ แกะทั้งหมดนะครับ ยกเว้นนะครับ คู่แบบนี้นะครับ ที่เป็นคู่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือมันมันจะยึดไอ้แท่นนะครับ มันยึดแท่นอยู่เนาะเนี่ย นะครับ นอกนั้นแกะหมดเลยครับ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อีก ตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ข้างในนี้อีกสองตัวนะครับ ตรงนี้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายเป็น time lapse ให้ดูแล้วกันนะครับ time lapse อ่าแล้วครับผมถอดน็อตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลย นะครับ แล้วก็เว้นตัวนี้ไว้นะครับ ที่เป็น เอา mark แบบนี้นะครับ นี่ mark แบบนี้นะครับ อ่าวิธีการแกะก็ระวังตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงที่ สายตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ ขออภัยด้วยพอดีกล้องมันอันนี้เนาะ โอเค ใช้ขากล้องนะครับ นี่เวลาแกะตรงนี้ครับ แง้มนิดนึงนะครับ แง้มนิดนึงก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีไอ เขาเรียกว่า ตัวล็อกสายอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีน็อตอยู่นะฮะ ข้างในตรงนี้นะครับ ค่อยๆนะครับ เวลาแกะต้องค่อยๆนิดนึงนะฮะ ค่อยๆแง้มครับ ค่อยๆแง้ม อึ๊บ โอเค ค่อยๆแง้มออกมา ฝั่งนี้ด้วย โอเค นี่นะครับ ค่อยๆแง้มแบบนี้นะฮะ แง้มมาทีละนิดนะครับ ค่อยๆนะฮะ ขั้นตอนนี้ต้องเบาๆนะครับ เดี๋ยว ถ้าดึงเนี่ยเดี๋ยวสายขาดนะครับ โอเค นี่นะ ก็แกะน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ สองตัวตรงนี้นะครับ แกะออกก่อนนะครับ โอเคเนาะ อ่าผมเอาน็อตสองตัวตรงนี้ออกเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นน็อตหัวกระเบื้องนะ แล้วก็สายออกมาครับ ค่อยๆนะคุณผู้ชม ระมัดระวัง โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ก็ยกออกมาได้แล้วครับ อุ้ย โอ้โห มีไข่จิ้งจกด้วย ตายเถอะ เดี๋ยวเราไปวางตรงนี้ก่อนนะครับ อึ๊บ ดู นะครับ เดี๋ยวอันนี้ไปทำความสะอาดนะ มีไข่จิ้งจกด้วยนะ โห มันเข้ามาได้ยังไงเนี่ย อ่ะ ทีนี้นะครับมาดู ตรงนี้ก่อน นี่นะครับ มันมีเขาเรียกว่า เป็นคล้ายๆ วี อาร์ เนาะ Volume R นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดมันนะครับ ที่มันเหตุผลที่มันค้างเพราะว่าฝุ่นมันเข้านะครับ ฝุ่นมันเข้าหน้าสัมผัสเนาะ เนี่ย ความจริงมันก็ไม่ได้ค้างหรอกครับ สปริงอะไรมันก็ปกตินะ แต่หน้าสัมผัส contact ตรงนี้มัน อันนี้นะครับ มันสกปรกนะครับ มันมีวิธีแกะที่แบบแกะออกมาทั้งหมดแล้วก็เอาหน้าหน้า contact นะครับ เฉพาะหน้า contact สีขาวๆตรงนี้นะครับ มาทำความสะอาด อันนั้นเป็นขั้นตอนที่ advance มากนะครับ คุณผู้ชม ถ้าถ้าคุณคุณผู้ชมจะแกะออกมาก็ได้นะครับ ผมไปเห็นฝรั่งเขาแกะนะครับ โอ้โห ดูทรงแล้วผมไม่มีคีมด้วยนะครับ มันต้องใช้คีมตัวเล็กๆนะครับ เอาตรงนี้ออกด้วยนะครับ มันผมอุปกรณ์ผมไม่ครบเนาะ ก็เลยแบบวันนี้เอาแบบง่ายๆแล้วกันเนาะ ผมจะทำความสะอาดทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งสามตัวเลยนะครับ หาผ้าอะไรมาเช็ดก่อนก็ได้ครับ หาทิชชู่อะไรมาเช็ดก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดตรงนั้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไฟไฟดูดนะ เดี๋ยวไฟมันค้างเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับ เดี๋ยวแผงวงจรตรงนู้นนะจะช็อตเนาะ โอเค ก็ปิดคอมอะไรให้ถอดปลั๊กอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ถอดให้หมดเลยนะ ดูดเดี๋ยวดูดคนด้วยแหละ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาน้ำยาทำความสะอาดมาเลยครับผม อ่ะ ผมใช้ตัวนี้เลยนะครับ เป็นเอ่อ Contact Cleaner นะครับ น้ำยาทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แผงวงจรไฟฟ้านะ เป็นภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า Contact Cleaner นะฮะ มีภาษา มีภาษาฝรั่งด้วย แกะเลยแล้วกันครับ ผมซื้อมา ซื้อมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ อันนี้ลองดูครับ เดี๋ยวว่าจะหาย มันจะหายค้างหรือเปล่านะ นี่เขาแถมหลอดให้ด้วยนะวัยรุ่นนะครับ ใครที่ชื่นชอบหลอดนะฮะ เวลามันใส่หลอดมันแบบไม่กระจายนะ เออ แกะหลอดอ่ะ โอเค โอเค ประมาณนี้เลย ผมจะฉีดตรงนี้เลย ไม่รู้ว่ากลิ่นมันจะแรงหรือเปล่านะ กลิ่นแรงนี่ผมได้เปิดห้องทิ้งไว้แน่เลย เสียบหลอดเข้าไปครับผม เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ หมุนมาเนี่ยฝั่งนี้นิดนึงโอเค ทีนี้ผมก็จะฉีดเข้าไปครับผม ฉีดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ฉีดครับผม เฮ้ยมันเปิดอยู่หรือเปล่าเนี่ย เขย่าสักนิดนึงก็ได้ เขาห้ามเขย่าหรือเปล่า ฉีดเลยครับ โอเค ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉีดแล้วก็ขยับขยับอย่างนี้นิดนึงนะฮะ เอาอีกรอบนึงแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ นิดเดียวนะครับคุณผู้ชม ประมาณสอง สองนะฮะ สองทีนะครับ สองที เอาอันนี้อีก โอ้โห เบรกแข็งมาก อึ๊บ เบรกยังแข็งครับผม ไม่รู้ว่าโดนมือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่เป็นเนาะ มันเป็นระเหยนะครับเดี๋ยวรอให้มันแห้งเนาะฉีดเสร็จก็เอาพัดลมเป่านะครับ เสียงมันแบบ โอเค ฉีดแล้วแยกๆสักนิดหนึ่งประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอถ้าใครมีแบบอ่าลมเนี่ยอ่าแก๊สกระป๋องไอไอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยที่มันเป็นแอร์กระป๋องไอที่มันเป็นกระป๋องอะลมกระป๋องนะครับเป่าเป่าเข้าไปได้ลมลมเปล่านะเป่าเป่าเข้าไปให้มันแห้งนะครับถ้าไม่มีก็นี่เลยครับผม <laughs> รอให้มันแห้งเดี๋ยวผมรอให้มันแห้งนะครับสักกี่นาทีดีห้าหรือสิบนาทีนี่แหละนะครับรอรอให้มันแห้งก่อนดูดูคราบน้ำก็ได้ครับดูคราบน้ำเอาเนาะเดี๋ยวรอให้มันแห้งแล้วก็เสียบเสียบตัวนั้นเทสก่อนก็ได้นะครับค่อยประกอบก็ได้นะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะครับสนใจน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะครับลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับก็สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะฮะสามารถทำความสะอาดได้ไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับงานช่างคอมพิวเตอร์นะครับเช่นแรมเมมบอร์ดนะครับงาน ซี ซี ที วี งาน network ต่างๆนะครับสามารถทำความสะอาดแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นซอกที่เข้าถึงยากนะครับกำจัดเขม่าฝุ่นสารปนเปื้อนและสิ่งสกปรกอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพกำจัดคราบน้ำมันนะครับแห้งเร็วไม่ทิ้งคราบสกปรกตกค้างบนชิ้นส่วนอุปกรณ์โอเคถ้าสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไปรับชมวิดีโอกันต่อเลยครับผม
อ่ะก็เอาละครับวัยรุ่นนะครับก็ดูนะครับว่า คราบน้ำตรงนี้นะครับมันหายนะครับสังเกตดูนะครับ คราบน้ำที่เราฉีดนะมันหายหายไปละนะครับหายไปเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ เดี๋ยวเราลองเทสกันเลยครับผม อ่ะเสียบปลั๊กอันนี้เข้าไปนะครับผมเสียบเข้าไปก่อน เสียบเข้าไปครับปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ทีนี้ครับไปที่โปรแกรมเดิมเลยคุณผู้ชม Logitech G Hub นะครับอันนี้ผมจะไม่อัดนะครับผมจะถ่าย จากกล้องเลยโดยตรงเลยนะครับ กดเข้าไปตรงพวงมาลัย กดไปที่แป้นเหยียบนะครับแล้วก็ลองกดดูครับผม ลองกดดูนะ เนี่ย ไม่ค้างแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองกดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกดดูแล้วปล่อยครับ กดครับผมแล้วปล่อยครับไม่ค้างแล้วนะครับ อีกเบรกครับผม กดครับผม แล้วปล่อยครับผมกด ปล่อยกดปล่อยเนี่ยไม่ค้างแล้วครับ คันเร่งครับกด กดปล่อยกดปล่อยนะครับเหมือนเดิมนะครับนี่กลับมาใหม่เหมือนเดิมนะครับโอเคใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะลองขับ คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้นะครับว่าผมขับคลิปไหนนะฮะเนาะในวันนี้เดี๋ยวผมช่วงบ่ายนี่แหละผมจะขับด้วยนะครับโอเคนะครับก็หลังจากนี้ก็ประกอบคืนนะครับก่อนจะประกอบก็ถอดตรงนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ประกอบคืนให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับก็น็อตตัวไหนตัวไหนก็จำให้หมดแล้วกันนะครับโอเคเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าหากมีคำพูดใดที่ไม่สุภาพถ้าหากผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ